ชิมเลย สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YayNoi channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาชิมโปรตีนตัวใหม่ที่เราสั่งมานะคะ เป็น KK Plant Protein นะคะ ตัวนี้นะคะเราซื้อมาจากในเพจ KK Protein เลยนะคะ มาโปรโมชั่นนะคะ เมื่อตอน ก่อนจะเทศกาลกินเจนะคะ เราซื้อมาเมื่อวันที่ 3 ตุลานะคะ มีโปรก็คือซื้อ 2 กระปุกนะคะ กระปุกละ 500 กรัมเนาะ ราคา 1,990 บาทนะคะ เราก็เลยสั่งมาลองชิมดู ปกติเราจะกินโปรตีนของ แอมเวย์นะคะ โปรตีน แอมเวย์ก็ประมาณกระปุกละ1,000 กว่าบาทเหมือนกันนะคะ 1,100 อะไรเงี้ยนะคะ ราคาสมาชิก คือถ้าเป็นโปรตีนพืช อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นโปรตีนพืชนะคะ อันนี้ตัวนี้แกะแล้วเนาะ เราซื้อมาด้วยกัน2รสนะคะ อันนี้เป็น KK โปรตีน Coconut Sugar นะคะ เป็นโปรตีนจากถั่วลันเตาและข้าวกล้องออร์แกนิกนะคะ ตัวนี้แต่เขาจะผสมน้ำตาลมะพร้าว เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งทดสอบกินโปรตีนนะคะ คนที่ยังไม่เคยกินโปรตีนนะคะ กินตัวนี้ก็จะมีกลิ่นหอมๆ ไม่หวานนะคะ ถึงจะใส่น้ำตาลมะพร้าวแต่ก็ไม่หวานค่ะ เขาจะทำให้มีเพิ่มรสชาติขึ้นมานิดนึงนะคะ น้ำหนักกล่องนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 500 กรัมนะคะ ปกติเขาจะขายอยู่ที่ 1,090 บาทนะคะ กล่องหนึ่ง 1,090 บาท อันนี้เราซื้อมา 2 กล่อง 1,990 บาท ก็ได้ลดไปประมาณ 200 นะคะ ก็ถือว่าถูกลง เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นโปรตีนกรีนนะคะ สำหรับสายโปรตีนเลยที่อยากได้โปรตีนเต็มๆ โดยไม่มีน้ำตาลมะพร้าวผสมนะคะ ตัวนี้จะเป็นโปรตีนถั่วลันเตาเหมือนกันผสมข้าวกล้องออร์แกนิก แล้วก็มีผักออร์แกนิกนะคะ ก็จะเป็นผักโขมแล้วก็ผักแคลออร์แกนิกนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ชิมนะคะว่ารสเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้แกะเลยค่ะ เราจะมาชิมทั้ง2รส วันนี้จะชิมทั้ง2รสชาติให้ ดูกันนะคะว่ารสจะต่างกันยังไงนะคะ นี่นะคะ แกะก่อนเนาะ เขาก็จะซีล กันกระแทกนะคะ แล้วก็ซีลพลาสติกมาอย่างดีเนาะ ตัวนี้ก็จะมีวันหมดอายุวันผลิตไว้ข้างล่างนะคะ วันผลิตเขาก็ผลิตเมื่อเดือน 8 ปี 2021 ก็คือเดือนสิงหาที่ผ่านมานะคะ แล้วก็หมดอายุนะคะ เดือนกันยาปี 2523 กินได้อีก 2 ปี แต่ว่าปกติก็จะ กินหมดนะคะ อันนี้นะคะก็เป็น KK Plant Protein นะคะ ก็จะเป็น green สูตร green ที่ว่านะคะ อันนี้ก็จะผสมพวกผักโขมผักแคลออร์แกนิกนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานผักก็ทานตัวนี้ได้ เขาเวลาทานนะคะเขาจะเขียนว่าถ้าเรากิน2ช้อนตวงเขาจะมีช้อนตวงในนี้เนาะถ้าเรากิน2ช้อนตวงนะคะ ผสมน้ำ shake หรือว่าคนก็ได้นะคะ2ช้อนตวงเนี่ยจะให้โปรตีน ตัวนี้นะคะ15กรัม ส่วนสูตรน้ำตาลมะพร้าวนี่2ช้อนตวงจะให้โปรตีนอยู่ที่14กรัมนะคะ เดี๋ยวมาทราบกันก่อนว่าทำไมเราต้องกินโปรตีนนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนะคะก็คือ โปรตีนเนี่ยก็จะช่วยซ่อมแซมร่างกายเหมือนที่เรารู้เนาะ แล้วทีนี้คนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ ก็จะ หาโปรตีนมากินเพื่อให้โปรตีนเพียงพอนะคะ เพราะว่าถ้าเราคุมน้ำหนักเนี่ยเราก็จะคุมอาหารเนาะ คุมอาหารงดแป้งงดน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้โปรตีนมันก็หากินยาก ปกตินี่ค่ะ เรากินไข่แทนนะคะ ไข่ต้มจะดีที่สุดเนาะ ถ้าเราเอาไข่ไปทอดก็จะมีน้ำมันมีโน่นมีนี่ใช่ไหมคะ ไข่ต้มฟองหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามีโปรตีนประมาณ 6-7 กรัมนะคะ ทีนี้คนเราเนี่ยต้องการโปรตีนวันหนึ่งนะคะ ถ้าเทียบก็คือเทียบง่ายๆเลยค่ะ ก็คือโปรตีน1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัม สมมุตินะคะ เราน้ำหนักตัว50นะคะ ก็เราจะต้องทานโปรตีนแต่ละวันนะคะ ให้ครบ50กรัม เพื่อจะได้ไม่ขาดโปรตีนนะคะ ขาดโปรตีนแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ขาดโปรตีนก็จะผิวแห้งนะคะ หน้าเหี่ยวนะคะ หน้าก็จะ มีรอยย่นนะคะ แล้วก็อาจจะมีอาการผมร่วง แล้วก็อ่อนเพลียง่ายนะคะ ไม่ค่อยแข็งแรงนั่นค่ะ เพราะว่าโปรตีนก็คือมีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่แล้วเนาะ เราก็ควรจะกินโปรตีนให้เพียงพอนะคะ เพื่อไปซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอซ่อมแซมเซลล์ต่างๆในร่างกายของเรานะคะ จากการที่เราได้ศึกษามาแล้วนะคะ ว่าโปรตีนมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเรากินไข่นะคะ3ฟอง ทั้งไข่แดงไข่ขาวนะคะ เราจะได้โปรตีนอยู่ประมาณ20กรัม แต่ว่าเราต้องกินไข่แดงก็เสี่ยงต่อการเป็นคอเลสเตอรอลโน่นนี่นั่นนะคะ ปกติวันหนึ่งเราก็จะกินไข่ประมาณฟอง2ฟองนะคะ ไข่ต้มไข่ลวกอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาทำ รีวิวนะคะ ชิมรสชาติของโปรตีนทั้ง2อันนี้ ตัวนี้เป็นโปรตีนพืชนะคะ ปราศจากคอเลสเตอรอลนะคะ ไม่มีไขมัน แล้วก็คาร์โบไฮเดรตต่ำนะคะ ไม่มีกลูเตน แล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะ 1หน่วยบริโภค 20 กรัมของเขาก็คือ2ช้อนนะคะ 20 กรัมก็คือจะได้โปรตีนมากถึง15 กรัม ถ้าเราเอาน้ำหนัก 50 เราต้องการโปรตีนอยู่ที่ 50 กรัม โดยประมาณ 40-50 กรัมเนาะ เรากินอันนี้นะคะ 15 กรัมตอนเช้า สมมติเราชงกินตอนเช้า เราก็ได้โปรตีนแล้ว 15 กรัมนะคะ แล้วก็ทานอาหาร ทานนู่นทานนี่เข้าไปอีกนะคะ ก็จะได้โปรตีนอีกประมาณ 10 กรัม อะไรเงี้ยค่ะ คาบเที่ยงเราก็ทานข้าวปกติ เราก็อาจจะได้ 10 กรัม อันนี้จะทำให้เรานะคะ ได้รับโปรตีนเพียงพอในแต่ละวันนะคะ อันนี้ทดแทน โปรตีนในมื้ออาหารนั้นๆได้นะคะ สำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก เนาะ เราก็ต้องการลดไขมัน ลดน้ำตาล นะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ เปิดออกมาจะเป็นอย่างนี้เนาะ ตัวนี้เราแกะแล้วนะคะ เราเคยชิมแล้วสูตร coconut sugar นะคะ เดี๋ยวเราจะชิม2อัน ให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ เปิดออกมานะคะ มันก็จะไม่ได้ เราก็ต้องมา เอาอันนี้ออกก่อน นี่ค่ะ เขาก็ทำมาอย่างแน่นหนา นี่ค่ะ แล้วก็ต้องมาดึง นี่ค่ะ ดึงตัวนี้ออกก่อนเนาะ แกะออกเลย เปิดมาค่ะ จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีฝาปิดอีกชั้นหนึ่งนี่นะคะ ฝาพลาสติกปิด ก็โอเคนะคะ ค่อนข้างดีเลย นี่นะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เขาก็บอกว่าให้เรากิน 2 ช้อนใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะชิมรสกรีนก็คือรสผัก 1 ช้อน แล้วก็มาชิมรสโคโคนัท 1 ช้อน ก็เป็น 2 ช้อนได้ 15 กรัมประมาณเนาะ ก็เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วมันจะมีช้อนตวงนะคะ อยู่ข้างในอ่ะ เขี่ยออกมาก่อนนะ ช้อนตวงก็ใหญ่อยู่นะ นี่นะผง ให้ดูผงใกล้ๆก่อน ผงเขาก็จะสีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดมกลิ่นนะคะ ก็จะได้กลิ่นผักอยู่นะคะ เหมือนจะได้กลิ่นผักนิดนึง อันนี้เป็นสูตรผักนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเนาะ ใส่น้ำไปก่อนค่ะ ใส่น้ำไปประมาณนี้ เขาก็ให้ชง 2 ช้อนต่อน้ำ 200 มิลลิลิตรนะคะ อันนี้เราทดสอบก่อนเนาะ นี้เราก็ใส่โปรตีนลงไปนะคะ 1 ช้อน นี่นะคะ ใส่โปรตีนลงไป 1 ช้อนนะคะ จึ้ง ใส่ไป 1 ช้อน ปิดฝาให้ก่อน เดี๋ยวหก อันนี้เรากินสูตรผักขมผักแคลนะคะ โปรตีนของ KK Plant Protein นะคะ เขาจะทำจากถั่วลันเตา แล้วก็ข้าวกล้องออร์แกนิกนะคะ เป็นหลักนะคะ แต่ตัวนี้ผสมผักเนาะ ก็คนค่ะ นี่นะคะ คน ละลายง่ายอยู่นะคะ จากการที่คนๆไปเนี่ย ละลายง่ายแล้วก็เป็นเข้มข้นเหมือนเรากินน้ำเต้าหู้นะคะ ลักษณะเป็นข้นๆ เหมือนน้ำเต้าหู้เวลาเรากินน้ำเต้าหู้ข้นๆนะคะ ดูข้างล่างสิมันตะโกนไหม ก็ไม่นะคะ นี่นะคะ แก้วนี้จะเป็น KK Green เนาะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ละลายแล้วนะคะ ถ้าใครมีแก้วเชคก็เชคได้นะคะ อันนี้เอามาคนให้ดูเนาะ นี่นะคะ ชิมเลย อันนี้อร่อยนะคะ ปกติเรากินโปรตีนน่ะ มันจะเกาะที่ปากเราแล้วก็เป็นจืดๆ ไม่มีรสชาตินะคะ ตัวนี้ กรีนนะคะ ออก มีเค็มปลาเล่มๆอ่ะ แล้วก็ไม่เหม็นเขียวเลยนะคะ ไม่เหม็นเขียวผักเลย อันนี้อร่อยนะคะ อันนี้เราชงกับน้ำอุณหภูมิห้องธรรมดานะ น้ำกินเราธรรมดานี่นะคะ อันนี้โอเคนะ อันนี้อร่อยนะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ สำหรับคนไม่เคยกินโปรตีนนะคะ แนะนำให้กินตัวนี้ กินง่ายนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครชิมไปแล้วเนี่ย ไม่ชินกับรสชาติ แต่อันนี้อร่อย ถือว่าอร่อยเลย เหมือนซุปเลยค่ะ เหมือนซุปผักอะไรสักอย่างเงี้ย แต่ไม่มีกลิ่นผักนะ มีเค็มปลาเล่มปลาเล่มชอบมากเลย ตัวนี้ โอเคเลย แล้วก็ได้โปรตีนเยอะด้วย อันนี้เรากินไปนี้ก็7กรัมแล้วนะ ได้ประมาณ7กรัมแล้วเนาะ ก็กินแทน บางวันก็กินแทนอาหารเช้าไปเลยค่ะ แล้วก็ถ้ากลัวหิวก็กินไข่ต้มลูกหนึ่ง อันนี้คือข้าวเช้าจบ นะคะ ก็ประหยัดกว่าเราไปซื้อโปรตีนเป็นขวด มันจะมีนมโปรตีนเนาะ โปรตีนสัตว์อะค่ะ นมที่เป็นโปรตีน ไฮโปรตีนสูงๆอยู่ในเซเว่นนะคะ ก็จะราคาแพงขวดหนึ่งก็ตก 30-40 บาทเนาะ มันก็แพงอยู่นะคะ อันนี้ช้อนเดียว โอเคนะคะ รสชาตินี่โอเคนะคะ เขาบอกว่าเอาไปผสมอาหารเครื่องดื่มโน่นนี่นั่น ใครกินกาแฟเติมกาแฟลงไป เขาทานกับน้ำร้อนได้นะคะ แต่ว่าถ้าทานกับน้ำเย็นก็จะโอเค ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ น้ำปกตินะคะ เดี๋ยวรสชาตินี่นะคะ กรีนเป็นรสที่เขาแนะนำเลยนะคะ ไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ได้โปรตีนเต็มๆนะคะ กรีนนี้ก็คือ รสผักนะคะ ก็โอเคนะคะ รสผัก เดี๋ยวเราไปชิมอีกรสหนึ่งนะคะ นี่เป็นรสที่เขาเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปก็อาจจะมีความหอมนิดนึงนะ เดี๋ยวเราชิมรสนี้กันค่ะ ใส่ไปอีก ใส่น้ำไปอีก1แก้วนะคะ ปกติก็จะชอบกินข้นๆนะคะ ไม่ชอบกินน้ำเยอะๆ น้ำเยอะๆไม่อร่อย <laughs> จืดๆจางๆเหมือนไม่ได้กินอะไรเนาะ นี่ค่ะ โอ้ยเสียงไก่ขันตอนนี้ สายแล้วนะคะ ประมาณ 10 โมงแล้วไก่ยังขันอยู่เลย อันนี้เรากินไปประมาณ 2 ช้อนแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้สีของมันก็จะคล้ายๆกัน คล้ายๆอันเมื่อกี้เนาะ แต่ว่าจะไม่เข้มเหมือนอันเมื่อกี้ จะออกอ่อนๆนิดนึงค่ะ อันนี้เราก็ใส่ไป1ช้อน เราชิมให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้ใส่ไป1ช้อน นี่นะคะ นี่มีรูปมะพร้าวเนี่ย รูปมะพร้าวก็คือเป็น ผสมน้ำตาลมะพร้าว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง ผสมน้ำตาลมะพร้าวคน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 สีก็จะต่างกันนิดนึงเนาะ สีก็จะเป็นสีอ่อนกว่า เหมือนนม สีมันนมอัลมอนด์ ปกติจะเป็นคนชอบกินนมอยู่แล้วนะคะ ก็กินนมได้ทุกชนิดเนาะ แต่ว่าโปรตีนก็ค่อนข้างกินยากนิดนึง แต่เมื่อกี้ชิมรสผักอะโอเคเลย ชอบเลย อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเหมือนมันจะไม่ข้นเท่าผักนะคะ ก็จะจางกว่าผักนิดนึง เดี๋ยวมาชิมเลยค่ะ อันนี้เป็น KK Plant Protein Coconut Sugar นะคะ เดี๋ยวชิมกันเลย อันนี้นะคะ ก็ ไม่มีเค็มไปเล่มไปเล่มเหมือนอันนี้ เดี๋ยวกินอีกก่อนนะ อันนี้ไม่หวานนะคะ ก็จะเหมือนหอมๆ น้ำตาลมะพร้าว กินง่ายเหมือนกัน กินง่ายทั้งสองตัวเลยเนาะ เวลากินเราซื้อมา2อันแล้ว เวลาเรากินนะคะ เราก็จะเอาอันนี้ช้อนหนึ่ง อันนี้ช้อนหนึ่งจบเลยนะคะ ได้กินทั้งสองรสชาตินะคะ อันนี้ก็ แค่มีน้ำตาลมะพร้าวเพิ่มเข้ามา แต่ก็ไม่ได้หวานนะคะ ไม่ได้มีรสหวานเลยนะ ก็คือปลาเล่มปลาเล่มนิดเดียว ก็คือหอมน้ำตาลมะพร้าวอยู่นะคะ ก็คือโอเค อันนี้ก็อร่อยค่ะ กินได้ กินก่อนนะ กินให้หมดก่อนนะ โอเค <laughs> ก็ถือว่า KK Plant Protein นะคะ ก็อร่อยทานง่ายนะคะ แล้วก็มีประโยชน์เนาะ ก็ไปหาซื้อได้นะคะในเพจ KK หรือไม่ก็ Lasada Shopee อะไรเขาก็น่าจะมีขายหมดแหละค่ะ ก็รอดูช่วงมันโปรโมชั่นอาจจะลดราคาเนาะ ก็โปรตีนแต่ละอันนะคะ ก็ราคาประมาณกระปุกละพันหมดเลยเนาะ อันนี้ก็500กรัม แต่ถือว่ากินง่ายนะ กินง่ายเพราะว่าเมื่อก่อนเราเคยกินโปรตีนแอมเบแต่นานแล้วแหละ หลายปีแล้ว ก็ซื้อมากินกระปุกหนึ่งกระปุกใหญ่ๆเนาะ น่าจะ500เหมือนกัน มันรู้สึกว่ามันกินยากอะความรู้สึกเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ชิมของเขานะคะ ว่าเป็นยังไงแล้วเนาะ อันนี้ละลายง่ายกินง่ายนะคะ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ ก็คือซื้อมากินเองก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆดู เผื่อใครสนใจอยากจะลองกินโปรตีนเป็นครั้งแรกนะคะ ก็แนะนำ KK โปรตีนแพนเดี๋ยวจะลงไว้ให้ที่ ใต้คลิปนะคะ ลงเพจลงอะไรไว้ให้ก็ได้นะคะ เผื่อใครสนใจก็เข้าไปดูได้ใน YouTube นะคะ ก็จะมีแนะนำนะคะ เยอะอยู่นะคะ เขาจะเปรียบเทียบระหว่างโปรตีนยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้น อันไหนดี อันไหนอร่อยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลองไปชมรีวิวดูก็ได้นะคะ ก็ วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องยายน้อย Channel นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันค่ะว่าเราจะรีวิวอะไรหรือเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย